ไม่มีอยู่
ไม่ต้องยายเล็กไม่ต้อง เอ๊ะบอกว่าล้างอื้อก่อนจะยายเล็ก เสร็จแล้วเนี่ยมาลงสระว่ายน้ำกับแม่เลย แม่ก็รออยู่ เสร็จแล้วหอมออกอื้อออกก่อน
เอาดิ
อ่ะช่วยไหม
เอานี้
ปากจู วันนี้แม่ตามใจปะ
ให้ดำได้
เมื่อวานทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเหนื่อยนิดเดียว
มีความสุขไหมลูก
มีตามดู
ได้เงินด้วยเหรอ
ได้เงินด้วย
เอาเงินไปซื้ออะไรลูก
ไปดูตัง
เอาตังค์ไปทำอะไรนะ ซื้อของเลยเหรอแม่ทำให้ไหม
มันน่าจะไม่
ไม่ต้องมันหนูเป็นเด็กหนูมันจะหกอีก ที่แม่บอกไง เอ้ย
อันนี้ด้วย
เล็บเธอยาว ทุกคนเอ้ยเล็บโนโน่ยาวแล้ว พ่อ เมื่อวานอะ เขากินลิป
กินไม่ได้ ถ้ายังกินอีกก็ไม่ได้ทาแล้วแหละ
เขา กินลิปได้ไหม
ได้
พ่อเขาถามอยู่
กินอีกไม่ได้ทาแล้วนะโมเน่ ตกลงกันก่อน
เนียนเลยอะ
ถ้ายังกินลิปอีกพ่อไม่ให้ทาแล้ว
ดุอ่ะ
มีเยอะเลย
คุยกับพ่อก่อน
เวลา พูดเนี่ยไม่ฟังนะ เดี๋ยวเวลาเรียกพ่อพ่อไม่ฟังมั่งอ่ะ
คอยดู อยู่นิ่งๆกันสิ อยู่นิ่งๆนะ ไม่ตองไม่ตอง เขากำลังทำกันอยู่มาเล่นกันด้วยกันเนี่ยล้างอื้อเสร็จมันเหม็น
ตองนะ
ไม่ตองแต่ทำมือนี้ เราใส่ชุดว่ายน้ำมาเลย
เดี๋ยวไปเอาให้โซ่ใส่ชุดว่ายน้ำเลยก็ได้นะ เปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลย
เอาว่ายน้ำแล้วเราฟองลงด้วย เอาให้สนุกไปเลย
อ๋อเมื่อวานก่อนได้ฟองมานี่หว่า
ใช่ เขาก็ตามใจทำงานเสร็จแล้วไง
ไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้เจ็บคอ
ทำให้
อันนี้ได้
ชอบไหมแบบนี้
ชอบ
โอ้ยโชว์พี่พี่ดิ โชว์พี่พี่ดูดิ
อันนี้ต่ออะไร
มันเหลือไว้สำรองอ่ะ ดูโชว์พี่พี่ คืออะไรอ่ะ
แม่น้ำ
อุ้ยพ่อดูลูก
ใจ แม่น้ำ
เดี๋ยวตาทีละคนทีละคนเปลี่ยนชุดทีละคน
ดันดู
น้องเสร็จแล้วเราไป
น้องเสร็จแล้วสบาย ดูน้องดู ดูน้องดู
ใครมาเร็ว นี่มานี่มา ไอ้อ้วนเดี๋ยวเล็บหลุดแล้วคอยดูไม่ได้ช่วย ก็ถึงบอกไง มานี่มา หยิบมา
น้องแล้ว เรียกอันนี้ เรียกอันนี้ไปแล้ว น้องไปแล้วอยู่ไหน น้องไปแล้ว
ไม่เอาน้องขึ้นมาแล้ว สวยมาก
น้องดู
มีอยู่ด้วยก็ พี่ต้าโยนมาแล้วเนี่ย เราเปิดให้
ไม่มีมือ
เออ ต้องถือดีๆนะไม่งั้นมันหมดแล้วนะโอเคไหม โอเคไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม่ดูสิอ๋ออยู่ที่แม่
ว่ายน้ำว่ายน้ำไม่
ไปไปไปเอาฟองไปด้วยเรียกพ่อไป
ว่ายน้ำมันเนี่ยอยู่ไหน
อ่ะเอาเก็บก่อนนะ ไม่เป็นไรแต่แม่เก็บไว้ให้หนูไปว่ายน้ำ แล้วเดี๋ยวมาติดกันใหม่
ติดตั้งมา จะว่ายน้ำ อย่าจม
นั่งรอทีละคน เรียกพี่ส้มมาเปลี่ยนชุดให้ตัวเอง
เดอเดอเดอน้องเดอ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 น้องมันน้ำไม่ใส่อันนี้
ได้เอาออกได้ค่ะ แล้วค่อยมาใส่ใหม่
ว่าอันนี้อะไร
อยู่ใกล้ของเหรอวะไม่ใกล้นะ
อะไร
เดี๋ยวมันจะฉีกของ
เอ็นนะ
ไปเปลี่ยนชุดไป
ไม่ เรียนรู้
อย่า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 
ไป
ตา เรียนรู้
มีคนเฝ้าอยู่ปะ มีคนเฝ้ากี่คน
หนึ่งคน แม่น้ำยังไม่ลึก
ไม่พอ
อืม นี่น่ารัก
มันคืออะไร
ไม่รู้ อันนี้เก็บของ
ของอินเดีย
คือไม่นอนไม่หลับเลยอ่ะ
แล้วก็ ลากคนอื่นมาด้วย
คือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ถูแบบ คือไม่คิดว่าไม่ต้องยังหลับทุกคืนแล้วอ่ะ มันเกินไปแล้วอ่ะ
แล้วทำไมเมื่อวานถ่ายคลิปได้
ถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปลูกผี
ก่อนไงก่อนจะนอน
ก็ใช่ไงทำไมถึง